บทที่ 5 โตมีตา โตมีขา โตมีหู หูโตมีอะไร โตเอาขาถูหู ถูไปถูมา โตถูหูไวไว แบบฝึก ให้อ่านว่า กออะกะ กออะกะ จออะจะ ปออะปะ ออะอะ สออะสะ ชออะชะ ทออะทะ นออะนะ มออะมะ รออะระ ให้อ่านว่า กอเอาเกา กอเอาเกา ดอเอาเดา ตอเอาเตา อเอาเอา รอเอาเรา งอเอาเงา ขอเอาเขา หอเอาเหา สอเอาเสา ถอเอาเถา ตา ตี โต ไต เตา มา มี โม ไม เมา นา นี โน ไน เนา ขา ขี โข ไข เขา มานี มานะ จะปะ กะทะ มะระ อะไร จะไป จะดู ชะนี ดูใจ ไถนา หาเหา ในเตา เอาใจ มีเงา เสาโต จะดูงู จะดูปู จะดูกา ถูกะทะ เถามะระ เอาอะไร อาจะไอ เขาไถนา ไถไปไวไว เอาขาถู เอาใจเขา เดาดูที หาเสามา ในนาเรา เอาใจเรา มาดีดี สีเทาเทา เกาไวไว ไปดูปู ในรูงู